มนตรีมนตรี
โอเคเอาเลย
เอาเลยนะ
อะไรวะดูหน่อยดิ
มีดเหล็กน้ำพีก็บอกอยู่
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มีดหมอ
โอ้มีดหมอเนี่ยเนาะ แกะดูได้ไหมเนี่ย
ได้ก็บอกว่าแกะนี่นี่ให้อัดวิดีโออยู่เผื่อของชำรุด
มีดหมอมีดหมอ
แตกหักเสียหาย
มาใส่ทำไมหลายชั้นหมดเลย เดี๋ยวด้วย
กันกระแทกไง
รู้
ลูกศิษย์ลูกหาแกหรือเปล่าทำ
ต้องถ้าลูกศิษย์ลูกหาเลย
เอาไปให้หลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์
หลวงพ่อพัฒน์
ศิษย์หลวงพ่อเดิม
ของดีเลยนะ
ศิษย์หลวงพ่อเดิม
ศิษย์หลวงพ่อเดิมเหรอ
ใช่นี่ตรงนี้
ตรงนั้นเหรออ๋อ
ศิษย์หลวงพ่อเดิม999
999ไม่ใช่มั้ง
เอาก็จ่ายไปแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ได้ไง
เนี่ย นี่
ของชำรุดหรือเปล่าดูดิ มันจะติดอะไรนักหนาว่าไอ้ตัวเนี้ย
กันนั่นไง
สติ๊กเกอร์น่ะไอ้อะไรนะ หลอกยาที่หายนะไอ้ตัวเนี้ย
พันก็พอแล้วเนาะ
ผ่านก็พอแล้วไม่ต้องไปติดถึงขนาดนั้น พูดถึง
อันนี้ด้ามทอง900ถ้าด้ามดำนี่เป็น1,200แล้วเนี่ย
อ๋อ
เหล็กน้ำปี้อ่ะ
เหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำปี
เหล็ก
เล่นน้ำปี้ได้ไงล่ะโอ้
<laughs>
ย
<laughs>
ไอ้
เออ
เล่นน้ำปี้เล่นน้ำปี้อยู่นั่นแหละนะ
เหล็กน้ำปี้
จะปี้อย่างเดียวเลย
เออ
เหล็กน้ำปี
เหล็กน้ำพี
โอ้น้ำปี ท้าวเวสสุวรรณไอ้ยะ สีตองสำริด
อ๋อใส่ด้าม ใส่อะไรนะ
โอ้
อ้อมาอย่างนี้เลย
โอ้ ใส่ถุงแดงมาให้ด้วย
โอ
โอ้้ เขาท่าอยู่
นี่แหละ ออกป่านี่ไม่ต้องกลัวแล้วเนี่ย
เหล็กน้ำพีจริงไหมลองเลยเนาะ
อืมหืม
ให้ดูหน่อย
สวย
ไม่
เงาวับเลย
ป๋าดูเป็นไหม
อืม เหล็กน้ำพีนั่นแหละ
เหล็กน้ำพีจริงไหม
จริงเลยเนี่ย
แม่เหล็กดูติดไหม พอดีไม่มีแม่เหล็ก
นี่ง่ายช้อนนี่ไง
มันต้องใช้แม่เหล็กแหละไม่ใช่เอาไอ้ที่มันเป็นเหล็กมาใช้ อ๋อผ่าน